สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอ้ออีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูก็มีสถานการณ์มาให้เด็กๆได้อ่านเหมือนเช่นเคยค่ะ สถานการณ์ตัวอย่างวันนี้ที่คุณครูยกมานะคะ จะเกี่ยวกับอะไรไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านจับใจความสำคัญจากสถานการณ์กันเลยนะคะ แม่ของผมเป็นชาวนาที่ขยัน แต่ละวันลงไร่นาสวนผสม ทั้งปลูกข้าวมันสำปะหลังคนชื่นชม ล้วนนิยมแบบอย่างที่พอเพียง ขายข้าวเปลือกเสร็จสรรพขุดมันต่อ ได้มากพอนำไปขายไม่ต้องเสี่ยง รัฐประกันราคาไม่ลำเอียง มีเงินเลี้ยงครอบครัวเหลือเก็บออม หลังจากที่เราอ่านบทความแล้วเราก็จะเห็นนะคะว่าบทความยังไม่มีการตั้งชื่อขึ้นมานะคะ ดังนั้นคุณครูก็จะตั้งชื่อบทความนี้ว่า ไร่นาสวนผสมของแม่ฉัน แม่ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการทำไร่นาสวนผสม และสามารถสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวค่ะ เด็กๆก็สามารถนำทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กๆได้นะคะ สุดท้ายนี้คุณครูก็มีใบงานให้เด็กๆกลับไปทำนะคะ เด็กๆสามารถหาคำตอบได้จากในคลิปเลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูอ้อขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ